ທ່ານຜູ້ຊົມໝູ່ຄູ່ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ເนาะ <laughs> สบายดี ท่านผู้ชมหมู่คู่เบิดสุผู้สุคนมื้อนี้อยู่กับช่อง
อีหล่าพาม่วน
อีหลาพามวน ตามติดชีวิตหอพัก
ตามติดชีวิตหอพักพี่น้อง
หอพักมื้อนี้บ่ได้อยู่หอพัก
สบายดีสวัสดีเด้อ
มื้อนี้สิพาไปขุดจิหล่อคือเก่าคือเก่าหาก็ได้สองตัวยามมันเด้
อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่า
ชีวิตอีหล่านี่บ่มีได้ไปในเมืองพี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำดงน้ำป่าจะไปทำงานเลยนางบ้าน
สาวบ้านไฮ่บ้านนาเต
เสาร์อาทิตย์จ้ะแบบที่แล้วชีวิต มาเกี่ยวเฝ้า
ข้ามห้วยพี่น้อง สิข้ามไปฟากนั่น ไปเอางัวออกก่อน อันนี้ไผฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังคอมเมนต์บอกนะพี่น้อง
เฮ็ดจัง
เฮ็ด จักมันเฮ็ดพี่ซะ เขาเจ้าแล้วอะไรพี่น้องเอ้ย หาน้ำยังหลายเกี่ยวข้าวแล้วแล้วน้ำยังเต็มไหนาจ้ะ
ยังเลยบ่ตา
ยังไปเลยพี่น้องป้องไป มันจะมาเอางัวออกพี่น้องเอ้ย ขุดจิรอเลยสวยเลย เมื่อเกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็เขาเจ้าลงใส่บาตรแล้วเนาะ
เจ้าก็ฝันแต่ฝันก็ได้ใส่วัดใส่บ้านมันบ่
เขาเจ้าก็บ่ทันได้ขึ้น
น้ำใส่ก็แล้ววันนี้คู่กับเมื่อซะก่อน มาเฮือนแล้วจะมาใหม่
ฝันเด้อพี่น้องฝันเด้อ
เรื่องฝันเลย เรื่อง
แปลได้ไผอยากได้เลขเด็ด
เรื่องทำบุญ
มื้ออื่นบ่เลขออกฮะ หรือมื้อนี้
เอ้า แค่แต่ว่าเดือนนี้มีแต่สามสิบวันวันนี่ก็วันที่สามสิบนี่ก็ต้องวันที่นี้
เออวันที่หนึ่งเลขขี้ออกแล้วมันคันวันนั้น
ว่าเลยเลขใคร ฝันว่า จักไปในใส่แหละแต่นั้นมากับเจ้า แล้วก็อึ้งหลายก็หลายใช่ไหมจับเอาจับเอา ว่าเต็มกระถางขี่หัว
ดีใจบ่
ใจนะ
โอ้สงสัย
แล้วพอ เอ้า คือเอาหลายใช่ปะ
แปลเอาเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปก็ แปลเอาเลขเด็ดเด้อพี่น้อง
คือเอาหลายใช่ปะ บ่ย่านเขานั่นว่าเขาให้เราเทิงใช่ไหมเขาใส่ของว่าว่าสมุน เฮ้ยเขาบ่เห็นดอกว่านะ งามๆเนาะ
เขาอันนี้ดำเอาพี่น้อง งามงาม
มันแบบว่ามัน
เขาปักดำ
พวงมัน
อันนี้แล้วเขายอดเดี๋ยวเจ้าเกี่ยวแล้วนะ ห่วงยาวยาวเข่ากันเลย ดีกว่าโบดำมาดำผู้เดียวนั่น พี่อ้ายดำผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเมียเพิ่นจากไปแล้วก็เลยได้ดำหน้าผู้เดียวลูกชายผัดค้าขายเครื่อง
ให้นั่นก็แม่นบอกของเราแม่นเนาะ
แม่นให้ใหญ่ก็แม่นพูนสองไห้เทิงแล้วก็แม่นตัวเราดำจะคอยลกกาให้ฮะแล้วก็มาดำพุดจิรอพี่น้อง
เป็นไงจะขายจะร้อยตัวสิบพันแล้วนะของมึงสี่สิบโตห้าพันเขามึงก็ขายเนาะตลาดนัด
อืมอืมสี่สิบโตห้าพันพี่น้องเอ้ยแสดงว่าสี่โตต่อพันพี่น้องเอ้ย
ที่
บ่แม่นเนาะจักโตซะสี่สิบโต
สี่สิบโตห้าพันสิบโตกะ
ห้าพัน เออบ่แม่นเนาะคิดว่าสิบพันนะพี่น้องขอโทษขออภัยคิดว่าสี่สิบโตสิบพันนะ
เอ้า
เสียเมื่อมันขึ้นเทิงมันบ่จีลองก็ล็อกคนไปสิละจิววิววิวแก้วอีนางว่ะ
ขุดมาบักคักๆน่ะ
โอ้ยบ่ทันทันกะตื่นไปได้
มันบ่เห็นห้องมันเนาะเป็นถมไหม
บ่ถมก็ได้ถมเฮ็ดหยังขุดจิรอมาแกงใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อีหลาก็มาบ้านผู้ไทยพี่น้องมาบ้านเราเยอะมาบ้านเราเยอะหาหน่อไม้ไล่ได้แล้วก็สิมื้อแกงใส่หน่อไม้ใส่เห็ดละโงกเราได้เห็ดละโงกมาได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูเลยห้องเห็น
มาหาเบิ่งเห็ดละโงกก็จะว่าได้เห็ดละโงก
คืออ่อนแล้วเห็นเป็นงูขาวที่เธอ
ได้เห็ดละโงกขาวพี่น้องเอ้ยได้ก็มีหลายดอกสี่ห้าสามห้าดอกนี่ละ
จะทำนั่นมาไปกิน
ออกหมดแล้วเสือมันตายแล้วแถวเนี้ยมันหมดแล้วมันออกหลายเที่ยวแล้ว
สองเทือแล้วมาเอาเนาะ
กว่าอีกเลยเขาเอาก้อนหน้าหันเลยสองสามเที่ยวแล้วมันออกเห็ดละโงกนะเห็ดละโงกลงระดูพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดินมีออกซ้ำ
ตอนตอนตอนฝนเลย ฝนมันทยอยตกอยู่ที่ไหน
มันสิมาเอาโง่ออกเนาะ ย้ายโง่ มาย้ายโง่ เฮ้อคุณพ่อ คุณพ่อยังไม่ได้มา คุณพ่อลงวัดใส่เบิดใส่พก ใส่บาตรญาตินำมื้อนี้
มื้อแลงว่าก็จะลอยกระทง
แม่น มื้อแลงก็ลอยกระทงพี่น้องเอ้ย
เป็นยัง
โตเยอะเยอะ
นี่มาทาย
ไม่สิฮัดโตแล้วพี่น้องเอ้ย
ขวยมันเป็นตะกุดขึ้นนะ เห็นอยู่บ่
บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ไปสิแหละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบนี้แหละอ้าวหูยเขาละหั่นนะ ตัวเราดำนี่เป็นผลงามก็ได้
อืม
แต่บิดคือสิบ่ได้กินเนาะพอลองงองแงง
อืม
บ่แล้วเพราะว่างามโพดโพมมาแต่ง ขออนุญาตว่าผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ
เด็กเว้น
สิเลย หวยจิรอ อยู่เมืองนอกเมืองนาเคยเห็นบ่ นี่คืออยู่บ้าน <laughs> เออขอโทษ เกือบล้มพี่น้องค่ะ นี่คืออยู่บ้านนอกบ้านนาเลยเนาะอยู่เมืองนอกเมืองนา พวกเราอยู่เมืองนอกก็ติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มีอีกอยู่ในนอกก็ให้กินกัน
เพื่อสิรู้ว่า ชีวิตบ้านนอกบ้านนานั้นแบบเลย ผู้ไปอยู่บ้านนอกเมืองนาแหน่ แต่ว่าอย่าหูอย่าเห็น ชีวิต อยู่ลาวเฮา คุมื้อนี้ก็สะดวกสบายแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำไหลไฟสว่าง หนทางเที่ยวสะดวก
โอ้
ขาดปุด กิโลหัวขาดพี่น้องเอ้ย
ดังแชะเลยบัดนี้ เนี่ยหัวมันก็ เอาแล้วมันยำขึ้น แต่มันบ่อยากแซ่บปานนั้นค่ะมันตาย ตัวเมื่อก็เน่าแล้ว เยอะไม่ใช่หัวจะรอ อยู่หน้าพุ่นน้ำมันหลายป้าไปย่ายงัวแล้วมาพุด
ไป เลาะเมื่อเลาะเมื่อ
ป้าขับหรือเขาแล้ว
อะ เป็นโง่นอยู่
ใช่เลย
อ้าวตอนเราดำมาคือสิไม่ได้กินดีแหละ เฮามาบ่แป๊บ่มีฮอดเขา อ้าวเราก็ยังมีเกี่ยวเนาะมันทันแก่ปะ
ระดับห่าง
เบิ่ง โอ้ยห่างมีเว้า เป็นว่า เด้คันเพิ่นมีเซอร์ว่าดำหน้าห่างมา หงเขามันงามสำเลยนะมาเบิ่งเนี่ย ดำทีมันไม่ได้ เขานะ
อู้เหลือบตา
ไป ไปย้ายงู แดดออกแห้งแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ด่าหนู
ย้ายงูไปไปไปย่าง ย่างสิไปย้ายงูพี่น้องเอ้ย เด็กงูเฮาก็ได้
เด้หมานได้นี่
หวายอันนี้นะ นี่ แซ่บออมหวายใส่กบ ใส่ปลา โอ้หมักเอิก ใส่ตำมะฮุ่ง
มีได้ถุงยาคอยเอาบ่
เออมาเอิกมาเอิก เก็บมาใส่ตำมะฮุ่งพี่น้อง เพื่อนน่ะเยอะนำมาเด้อง่ายเด้อ แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่ง ใส่มะเอิกโอ้สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ละมะเอิกมะเอิก สุดตำมะฮุ่งแซ่บ สุดตำข้าวปุ้นแซ่บ หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ถุงยางก็เอามาใส่เฮ็ดอันนั้นซะแล้ว เฮ็ดอย่างหัวเจ้า
ใส่ เฮ็ดหยังเฮ็ดดินบ่
อืม
เฮ็ดบด
เออมันจะเฮ็ดพุด
บ่พอเฮ็ดบดซะพี่น้องเอ้ย
อยาก
ใส่ตำมะฮุ่ง
อันนั้นยังหมักนึง
ยากแล้ว ตำมะฮุ่ง ก็จะล้นแห้งแล้วติ เกาะมือหมู่ มันมีหนามพี่น้องเอ้ย พอใส่ตำบาทนึง พี่น้องปองไปเอ้ย อ้าวหูยหมักน้ำอีแม่จ้ะ กินบ่เบิด โคลูโคโลอยู่
เน่าบ่
บ่เน่าก็มันแก่แล้วเนาะ
เจ้ามาจะบ่มาเอา
หลายๆใช่ปะ
พัดกิน
เนาะแซ่บเฉยล่ะ กินจะบ่หมดพี่น้องปลูกป่าไว้ ย้ายงัวก็เด้อ อีหล่าใหญ่งัวพี่น้องเอ้ย ก็น้ำอัง น้ำสิกัดตีนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง พอจาบ่อยากสุภาพปานใด น้ำสิกัดเท้า เกือบเปียกแล้วพี่น้องเอ้ย ยายงัวกุจิรอ อยู่หน้าดง หากมาแต่หน้า หน้าห้องเลิกไปหาหน่อไม้พี่น้อง ได้หลายอยู่ แกงง่าย ใส่เห็ดละโงกใส่กิโล โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย มันสั่นมันหยังก็ขอโทษขออภัยด้วย นานี่ยามแลงหันแย่หลายหลายเด้อพี่น้อง ยามนี้จะมันไปอยู่นี่ใช่
นี่สวย
บ่เห็นขวยมันก็ได้
จะรอ
มีแล้วเดี๋ยวเขาจะขุดอยู่ ไปเอาขุมาไป เห็ดดินก็เศร้าออกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เก่าเห็ดดินหน้านี่ หลายโพดโพแท้ๆ เห็ดแต่เห็ดผีเบื่อออกพี่น้อง เห็ดกินได้บ่ออก ถึงแล้วเจ้าไว้นี่เชีย กูจะรอเลาะมือพี่น้องเอ้ย มันก็ได้สมีแล้ว
อ๋อสิบตัว
ค่าหาหน่อไม้
มันแล้วเนาะ
มันเปียก มันก็บ่อยู่แหละ กิโลฮะ ขึ้นดงปะจ๊ะ ไป Let's go.
ยามนี้ยามที่เราเอากันนะพี่น้อง
บ่ซ่อนเนาะอยู่พี่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป กดติดตามหลายๆอยากมี เอฟ ซี พี่น้อง
เย้จังเลิกกระ
เลิกได้กิโลเดินนี้ ได้มีหูใหม่ทั้งๆ แสดงว่าตัวแม่ คันตัวแม่แล้วมันสิเลิกพี่น้องเอ้ย คันตัวผู้แล้ว บ่เลิก ตื้นๆ ตัวแม่มันสิวางไข่ได้ยามนี้ ก็เลยขวัดเลิก ตัวผู้นี่ทันไว้
ตัวแม่
ตัวแม่ปะ มานี่นี่ขวดนี่
ก็ของมันนั่น มันจะออกขวย
ขวดจิรอพี่น้อง
อ๋อไปกินลูกกันดิ เจาะเขาอยู่ มันมาถึงเลย ตุลว่า ถึงแล้ว เอ้า
ตาย
ยัง
เขารอมาก
ยังเข้าน้องเอ้ย
ตัวแม่วะแม่นเลย
มันบ่มีเบรกเลยแม่ มันเอาข้างฮะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยยังขึ้นมาแต่ห้วย เฮ้ยนั่งซะเมื่อยคือกัน น้องนี่ เป็นปล่อยปลาเบิดสามสี่แสนผู้ได้พี่น้องเอ้ย จะได้มากินนะจะหน่อย มากินน้ำกันเด้อไปสิมานะคอมเมนต์มาเด้อ <laughs> ไปเลยชวน เอาไปว่าก่อนจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ กิโลก็ได้สิบโตพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้ว จะกี่บ่ได้ฮอด เช้าดอก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตามติดชีวิตของผักของเฮาในเด้อบ๊ายบาย
อีหลาพาม่วนพี่น้อง
ใจ